การขึ้นสู่ตำแหน่งผู้คุมบังเหียนพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคพระแม่ธรณีบีบมวยผมของนายเฉลิมชัย ศรีอ่อน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่ 9 นะครับ ชื่อเล่นชื่อต่อที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
บริษัทมาร์ยองจำกัด เป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและซัพพลายสินค้าให้กับบริษัทห้างร้านและโรงงานอุตสาหกรรม และเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในโรงงานสำนักงานเครื่องมือช่างอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟโคมไฟ
แล้วนายเฉลิมชัย ศรีอ่อนคนนี้เป็นใคร สวัสดีครับ 3 นาทีรู้เรื่องโดยแก่นจตุพิธ ศุภกิจคุยเรื่องทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาทีแบบที่เพื่อนคุยกัน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับนายเฉลิมชัย ศรีอ่อน ผู้กุมบังเหียนพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นคนปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นจังหวัดเดียวกับ 3 นาทีรู้เรื่องนะครับกับผม นายเฉลิมชัย ศรีอ่อนเกิดที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบครับชื่อเล่นต่อเป็นบุตรนางหลียักหมิ่นแซ่ลีและนางหลวยศรีอ่อนสมรสกับคุณธัญญาวีศรีอ่อนนะครับมีบุตรด้วยกัน1คนชื่อนายสรวิทย์ศรีอ่อน ประวัติทางการเมืองคือเริ่มต้นเป็นสมาชิกสภาจังหวัดในปี 33 แล้วก็เป็นประธานสภาจังหวัดประจวบในปี 38 แล้วก็เป็นสสครั้งแรกเมื่อปี 44 ครับและต่อมาก็ได้รับเลือกในปี 48 ปี 50 และก็ในปีพ.ศ. 2554 นายเฉลิมชัยเนี่ย ลงสมัครสสในปี 62 ด้วยแต่ว่าสอบตกนะครับแพ้แค่100กว่าคะแนน นายเฉลิมชัยเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลพื้นที่ภาคกลางต่อมามีการปรับคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับเมื่อปี 2553 เขาก็เลยได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแทนนายไพฑูรย์แก้วทอง หลังจากลงรับสมัครเลือกตั้งในปี 62 ที่ผมแจ้งให้ทราบคือเขาสอบตกแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคประชาธิปัตย์คือเมื่อวันที่ 24 มีนาคมปี 62 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคทำให้คณะกรรมการทั้งหมดต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเลยส่งผลให้ เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมนายเฉลิมชัย ศรีอ่อนได้รับเลือกให้เป็นเลขาธิการพรรคและได้เป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่นั้นมานะครับส่วนประวัติการศึกษาคุณเฉลิมชัยเนี่ยแกเรียนจบนิติศาสตร์ม.รามคำแหงปริญญาโทเนี่ยจากม.เกริกแล้วก็จบปริญญาเอกนะครับเป็นดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาลัยราชภัฏพระนครนี่คือประวัติคร่าวๆของนายเฉลิมชัย ศรีอ่อนส่วนความเข้มข้นของพรรคประชาธิปัตย์จะเกิดอะไรขึ้นนั้นเราก็ติดตามด้วยความระทึกเช่นกันถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจาก3นาทีรู้เรื่องโดยแก่นจตุพิธ ศุภกิจวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ